บุญบั้งไฟเป็นประเพณีสำคัญของภาคอีสานบ้านเฮา ที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถือเป็นหนึ่งในฮีต12 เดือนที่ชาวอีสานชาวบ้านเฮาทำกันคือในช่วงเดือน 6 ช่วงเข้าสู่ฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูการทำนา จะมีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่ชาวบ้านชาวอีสานเอิ้นกันว่าพญาแถน เป็นการขอให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล และทำให้พืชธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ความเชื่อของประเพณีบุญบั้งไฟ ปรากฏอยู่ในตำนานเรื่องพญาคันคาก และเรื่องผาแดงนางไอมีการกล่าวถึงการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถน โดยเฉพาะเรื่องพญาคันคากซึ่งตำนานนั้น พญาคันคากเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นโอรสของกษัตริย์เหตุที่ได้ชื่อว่าพญาคันคากเป็นเพราะเมื่อครั้งประสูติมีรูปร่างผิวพรรณเหมือนคางคก หรือที่ชาวบ้านชาวอีสานเอิ้นกันว่าคันคาก และถึงแม้พระองค์จะมีรูปร่างอัปลักษณ์แต่พระอินทร์ก็ยังคอยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างจนพญาคันคากเป็นที่เคารพ นับถือของชาวบ้าน จนลืมไปว่าจะต้องไปเซ่นบูชาพญาแถน พระยาแถนจึงโกรธบ่ยอมปล่อยน้ำให้ตกลงมายังโลกมนุษย์ ศึกการต่อสู้ระหว่างพญาคันคากและพญาแถนจึงได้เกิดขึ้น โดยพญาคันคากได้นำทัพเหล่าสัตว์ต่างๆขึ้นไปรบจนได้รับชัยชนะเหนือพญาแถน หลังจากนั้นพญาแถนจึงได้ปล่อยให้ฝนตกลงมายังโลกมนุษย์ ดังเช่นเดิม แต่พระองค์ก็มีข้อแม้อยู่ว่า มนุษย์จะต้องจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาเป็นประจำทุกปี จึงเป็นที่มาว่า เมื่อถึงเดือนหกอันเป็นต้นของฤดูฝนชาวอีสานชาวบ้านเฮา จึงได้ทำการจุดบั้งไฟเพื่อถวายพญาแถนเพื่อให้ฝนจะได้ตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง นี่คือความเชื่อ นี่คือตำนาน นี่คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเพณีบุญบั้งไฟ ที่ลูกหลานชาวอีสานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น จะต้องอนุรักษ์สืบไว้ รักษาไว้ ให้ตกทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวอีสานบ้านเฮาสืบไป
ธงสีเขียวโบกสะบัด คือสัญลักษณ์ของความปลอดภัยในสนาม ขอให้ทีมงานจงโชคดี จงโชคดี จงโชคดี 3 2 1 ไป
บังไฟผู้ใดบังไฟผู้ใดมาเป็นตาสั่ง ขึ้นไปงวกหน้างวกหลัง มาเป็นตาสั่งแม่นบังไฟผาฮี ไปจุดมองใดเฮ็ดให้ซุ่มไหลนางอุกนางอัง บ่มาโอ้ยอีคอยละสั่งนางอุกนางอังแม่นบังไฟผาฮี หัวกะปูปูเบิ่งลำโตเป็นหูสิพาน สังเกตยามเบิ่งขึ้นทางเสือทีมงานแล้วแต่ไผสิใส่ คนไปหุ่มโจโกโทรหากันบอกว่าไล่ไล่ บัดยามแค่ได้บอกไป ออกจากฐานปานมโนลา โอ้เฮาโอละเฮาโอเฮาโอ ซุ่มไลโฮละบังไฟลำดา คอยอยากทราบว่าบังไฟไผ คันบ่ไลก็คิดว่าสิคืน คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้